สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะขึ้นโมเดลนี้นะครับ ด้วยโปรแกรม SolidWorks นะครับซึ่งเป็นโมเดลพื้นฐาน จะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีครับ รับชมได้เลยครับ ที่โปรแกรม SolidWorks นะครับ ให้เปิด New File นะครับ จากนั้นเลือก Part แล้วกดโอเค จากนั้นนะครับให้คลิกที่ Front Plane นะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือก New Sketch เมื่อเปิด Sketch ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้พิมพ์ตัว S หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเลือกคำสั่ง Circle คลิกนะครับ จากนั้นคลิกซ้าย วาดออกมานะครับ แล้วก็คลิกซ้าย จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ Dimension แล้วคลิกที่ Dimension จากนั้นคลิกที่วงกลมนะครับ แล้วคลิกซ้าย ระบุ Dimension เท่ากับ สี่สิบแปด นะครับ เป็น Diameter แล้วกดเครื่องหมายถูกครับ จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ ใช้คำสั่ง Line เข้าไปที่ Center วงกลมคลิกซ้าย แล้วเดินออกมาข้างนอกนะครับ แล้วคลิกซ้าย จากนั้น Escape นะครับ ทีนี้เปลี่ยนเส้นลายให้เป็น Center Line นะครับ คลิกซ้าย จากนั้นมาที่คำสั่งตัวนี้ครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เขาจะเปลี่ยนเป็น Construction Line นะครับ จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเลือก Dimension แล้วคลิกที่ Center Line คลิกซ้ายหนึ่งครั้งวาง Dimension ให้ระยะเท่ากับ ห้าสิบห้า กดเครื่องหมายถูกครับ จากนั้นกดปุ่ม Escape ทีนี้นะครับให้ซูมแล้วก็เลื่อนเมาส์ตรงนี้ครับเพื่อซูมเข้าตำแหน่งนี้นะครับ จะสร้างวงกลมอีกตัวหนึ่ง แล้วจากนั้นพิมพ์ S อีกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเลือกวงกลมครับ คลิกซ้ายที่วงกลม แล้วก็คลิกซ้ายที่ตำแหน่งนี้นะครับลากวงกลมขึ้นไปคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือก Dimension จากนั้นคลิกที่ Dimension นะครับ ให้ค่า Dimension เท่ากับ ยี่สิบหก จากนั้นกดเครื่องหมายถูกครับ จากนั้นนะครับใช้คำสั่ง offset นะครับ พิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ จะมีคำสั่ง offset อยู่นี่ คลิกซ้ายนะครับ แล้วคลิกที่เส้น center line จากนั้นให้ระยะนะครับ เท่ากับ สาม พิมพ์ สาม นะครับ แล้วกดปุ่มโอเคนะครับ เครื่องหมายถูกตรงนี้ จากนั้นนะครับ พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลือก offset คลิกที่ center line จากนั้นนะครับ ค่าเท่าเดิมนะครับ แต่ให้เลือก reverse ก็จะมีเส้นเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วกดปุ่มโอเค ต่อไปนะครับ ให้พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเลือกที่คำสั่ง trim นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับ ให้คลิกตัดเส้นนี้นะครับ คลิกซ้ายค้างตัดไปเลยนะครับ อย่าตัด center line นะครับ เหลือไว้นะครับ ทีนี้เลื่อนเมาส์มาตำแหน่งนี้แล้วซูมเข้ามานะครับ จากนั้นคลิกซ้ายค้างตัดไปนะครับ ตรงนี้ โอเค fully define แล้วนะครับ จากนั้นนะครับไปที่หน้าต่าง feature ครับ คลิกซ้ายแล้วคลิกที่คำสั่ง extrude boss base นะครับ ทีนี้ที่ direction หนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองใส่ค่าเข้าไปที่ยี่สิบ จากนั้นนะครับจากเปลี่ยนจาก blind นะครับเป็น mid plane แบบนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเค ต่อไปก็จะมาเจาะรูวัตถุนี้นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นคลิกที่คำสั่ง sketch ทีนี้พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกคำสั่ง circle นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ center ของวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วคลิกซ้ายนะครับ เมื่อได้คำสั่งวงกลมมาแล้วนะครับ ให้พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับกำหนดค่า diameter นะครับ คลิกซ้ายนะครับ และคลิกซ้ายวาง dimension นะครับ โดยค่า diameter ตัวนี้เท่ากับ สามสิบสอง แล้วกดเครื่องหมายถูกต้องนะครับ จากนั้นมาอีกตัวหนึ่งครับ ซูมมาเข้าที่วงกลมตัวเล็กตัวนี้นะครับ แล้วพิมพ์ S อีกหนึ่งครั้งนะครับ ใช้คำสั่ง circle อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าก็ใช้เมาส์ครับชี้ที่เส้นขอบก็จะมี snap center เกิดขึ้นนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ พิมพ์แล้วก็คลิกซ้ายนะครับ วางวงกลม พิมพ์ S center อีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิก dimension นะครับ แล้วคลิกที่เส้นขอบวงกลมด้านในที่สร้าง แล้วคลิกซ้ายเพื่อวาง dimension นะครับ จากนั้นนะครับให้ diameter เท่ากับ สิบสี่ แล้วกดเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่หน้าต่าง feature นะครับ แล้วคลิกที่ extrude cut นะครับ ที่เครื่องมือ extrude cut นะครับ คลิกนะครับที่ direction หนึ่งนะครับ เลือก through all นะครับอ่าเขาจะตัดทั้งหมดเลือกเครื่องหมายถูกครับ ทีนี้เขาตัดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับจะเข้าไปเพิ่มสี่เหลี่ยมด้านล่างตัวนี้นะครับ โดยการแก้ไขสเก็ตเข้าไปที่ x boss extrude นะครับที่นี่นะครับ แล้วก็คลิกที่ sketch สามนะครับ จากนั้นเลือก edit sketch นะครับ จากนั้นพิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง center rectangle นะครับ แล้วก็กวาดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกคำสั่ง dimension นะครับ โดยที่ในส่วนของแกน x คลิกลงมานะครับ จากนั้นคลิกวาง dimension ให้ค่าเท่ากับ สามสิบ กดเครื่องหมายถูกนะครับ จากนั้นที่แกน y คลิกนะครับ ให้ค่าเท่ากับ สามสิบ เช่นกัน แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นนะครับ ให้ครอบนะครับวัตถุสี่เหลี่ยมทั้งหมดนะครับ แล้วคลิกที่คำสั่ง move entity แล้วก็มาเลือกที่นะครับ midpoint ของสี่เหลี่ยม คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นย้ายไปอยู่ที่ตำแหน่ง quadrant ของวงกลม แล้วคลิกซ้ายเพื่อวาง จากนั้นคลิกที่ move entity อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ครอบจากซ้ายไปขวาเลือกเฉพาะสี่เหลี่ยม แล้วคลิกขวาตอบตกลงนะครับ จากนั้นคลิกที่ midpoint ด้านล่างของสี่เหลี่ยม เลื่อนไปแทนที่ตรงจุดตัดนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ เลือกคำสั่ง trim แล้วตัดเส้นที่ซ้อนอยู่ในด้านในวงกลมทั้งหมดนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Escape ทีนี้ให้คลิกนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ เพื่อลบจุดที่เหลือนะครับ selection แบบนี้ จากนั้นก็จับแบบนี้แล้วครับ กดปุ่ม delete ได้เลยนะครับ ลบข้างในนี้ให้หมด จากนั้นนะครับพิมพ์ S นะครับ แล้วก็ใช้ Smart Dimension นะครับ คลิกที่จุดนี้นะครับ จากนั้นคลิกที่เส้นนี้นะครับ เพื่อบอกระยะห่าง ตรงนี้ทิ้งไว้ แปดจุดแปดหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้ Dimension ที่ด้านนี้ครับ เลือกออกมานะครับ โดยให้ค่าเท่ากับ สิบห้า กดเครื่องหมายถูกครับ ให้กดปุ่ม Exit Sketch แล้วกด Space Bar หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กด Isometric View เขาก็จะเติมชิ้นงานให้แบบนี้ครับ จากนั้นจะเจาะร่องตำแหน่งนี้นะครับ ก็ให้คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเลือกเปิด Sketch ใหม่ แล้วก็ซูมเข้ามานะครับ ทีนี้พิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ คลิก drop down ลงมาตรงลายนะครับ เลือก Center Line จากนั้นครับ คลิกที่ quadrant วงกลมแล้วก็ลากลงมานะครับ ตั้งฉากกับตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ Escape นะครับ จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเลือกคำสั่ง Center Rectangle นะครับ แล้วคลิกตรงนี้ครับ แล้วกวาดขึ้นไปให้ทะลุไปเลยนะครับ จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ เลือก Dimension คลิกตรงนี้ครับ จากนั้นวาง Dimension ระยะเท่ากับสามนะครับ กดเครื่องหมายถูก ส่วนอีกด้านนะครับ คลิก ให้ระยะโดยประมาณ ยี่สิบห้า ครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก จากนั้นคลิกที่หน้าต่าง Feature นะครับ เลือก Extrude Cut เขาจะเลือกเป็น Through All อยู่แล้วนะครับ จากนั้นกดเครื่องหมายถูกได้เลย จากนั้นคลิกที่หน้าตรงนี้นะครับ แล้วเปิด Sketch พิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ คลิกเลือก Center Line จากนั้นคลิกครับ คาดไว้เป็นแนว guideline นะครับ คลิก จากนั้นพิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกคำสั่งวงกลม คลิกที่ Mid Point นะครับ กวาดลงมาคลิกนะครับ พิมพ์ S อีกครั้งหนึ่งครับ เลือก Dimension แล้วคลิกที่คำสั่งวงกลม คลิกวาง Dimension นะครับ จากนั้น Diameter เท่ากับ ห้า นะครับ กดเครื่องหมายถูก ให้ไปที่ Feature นะครับ แล้วเลือก Extrude Cut อีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะ Through All อยู่แล้วนะครับ ก็กดปุ่มโอเคได้เลย จากนั้นให้คลิกที่ Front Plane ครับ แล้วก็คลิกซ้ายที่ Sketch นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นขอบนะครับ แล้วเลือก Convert Entity นะครับ เส้นนี้ด้วยนะครับ Convert Entity นะครับ คลิก แล้วก็ Convert Entity จากนั้นพิมพ์ S นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Line แล้วคลิกที่ Quadrant นะครับ แล้วก็ลากตัดจนมาถึงวงกลมตัวนี้นะครับ Escape จากนั้นพิมพ์ S หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Trim ตัดเส้นนี้นะครับ วงกลมนะครับ แล้วก็ส่วนที่เกินตรงนี้ จากนั้นนะครับให้กด exit sketch นะครับ แล้วเลือก extrude นะครับ โดยที่ extrude นะครับจะใช้เป็น mid plane นะครับ ระยะเท่ากับ หก กดเครื่องหมายถูก จากนั้นกดปุ่มโอเค จากนั้นนะครับ คลิกที่ linear pattern ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำสั่งเป็น mirror นะครับ โดยที่ mirror plane นะครับ ให้คลิกที่นี่นะครับ เลือกเป็น top plane นะครับ จากนั้น feature to mirror นะครับ เลือกเป็น extrude boss base สี่ นะครับ จากนั้นให้ซูมเข้ามานะครับ แล้วคลิกที่คำสั่ง fillet จากนั้นนะครับ ตั้งค่า fillet นะครับ เท่ากับ สอง ให้คลิกที่เส้นขอบ เลือกเป็น full preview และคลิกที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่เส้นนี้ หรือจะทำอีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกที่เส้นนี้นะครับ และเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ จากนั้นนะครับ กดปุ่มโอเค เราก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะครับ ก็ภายในระยะ สิบ นาทีพอดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ